ดีสวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโตทุกคนมื้อนี้ก็พากันมาหาปูหาปลาแต่ว่าได้ปลาก็สมควรหนึ่งแต่ว่าก็มีกุ้งนำพากันมาสอนกุ้งทุกคนบังเอิญไปเห็นกุ้งพู้นเห็นบ่เห็นจังซี่ในถ้วยน้อยหนึงเด้นี่พอได้ก้อยทุกคน <laughs> พอได้ก้อยพอได้ก้อยอืมกบเว้ยเสียงกบ
นี่เหรอไอ้วิเชียนกบ
บอกว่าไอ้หมอนั่นไปขี่ไก่นี่น่านี่บอกไว้ถึงนี่ <laughs> บ่มีปวดขี่แล้วก่อนไปขี่ถึงแต่บางตอนลงมาล่างก่อน
ลงไปตอนเมื่อไหร่เลย
อืมกูสิบ่ได้ย่างกับพุ่นบ่นี่
เบ้เบ้เบ้
มันเผาป่าเด้นี่ทุกคนนี่นะปลาขาวหน่อยนะทุกคนเนาะเอาไปทอดกินกับตำบักทอบักถั่วโอ้ขี่ขี่ไก่เนาะโอ้มาคำหน่อยอยู่แต่กูย่างกับพุ่นบ่นี่ไปเอากุ้งทุกคนเอาตัวกระเปียกมาเลยเห็นบ่บ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะตอนหาปลาบ่บิ๊กเราถ่ายบ่ตัวถ่ายตอนสอนกุ้งโอ้ยอันนี้มันอยู่แถวบ้านบ่หอมหน่อยทุกคนเด้อห้วยนี่มันเป็นแบบห้วยน้ำขาดว่างนะบางบ่าวโตมาปีกายพอก่อยบ่
เรียก เป็นน้องบนทางงุมห้อยวังปีกายมีลายเลย
กุ้งวะ
เออน้องนะ
นี่
ตายอีกแล้วนะนี่ที่ประกอบอยู่วัน
นี่ มาใส่เลยก่อยใส่กันเลย
นี่สอนไปนี่ก็คอเลี้ยงลูกนะหมูหนึ่งตาขับหาหนึ่งมันจะดีใช่
ก่อยใส่กันเลย เอาเป็นหนีเฝ้าขึ้นไม่ไหวเนาะบอกว่าสิ
เนี่ยไปเลย
กูจะมาล้างก้นอยู่น้ำเบะจะได้เบะไปหาพ้องไหมไปไหมอันนี้เป็นวิธีสอนกุ้งนะทุกคนนะหรือว่าสอนเอาปลาออกปลาหน่อยนะโอ้ มันเป็นน้ำห้วยทุกคนนี่เหรอ ตอนนั้นไปปีกายบ่โตมาอยู่แถวนี้แหละมาบ้านแฮไอเจียเนี่ย อ้อมน้อยพามาก็กว้างเติบทุกคนบ่บิ๊กกับบ่เป็นดีอยู่พุ่น บ้านแฮ แค่บ่เบะ นั่นน่ะบ่เป็นก็อยากลง นี่ทำเบิ่งตอนขึ้นทุกคน เสี้ยนทำหน่อย เอาเข้ากล่องนี่เลยบ่
นี่อู้เต็มมายาเลย
มาพี่น้อง โอ้ เขาผู
จะหน่อยได้สิพาไปสอนเขียดระวังตัวนะเว้ยตามมึงเด้อ
เขียดตรีมั่งเลย
เขียดจะหน้าน้อย ต้องเห็นฮะ
ฮ่าสุดยอดสุดยอด
ลายเลย
ตัวไหน วิถีชีวิตแบบบ้านๆทุกคนหากินหาอยู่
ลายเนาะ
ถ้ามาซื้อกินเองได้บ่ก็ได้ แต่ว่าบ่คือเฮามาหาเองเนาะมันเมื่อยเลยก็มากินเองเนี่ยก็คือแซ่บ พูดแล้วอีเทิงหัว มึงปาไปเถิง ลงดินน้ำ <laughs> เนียนนี่นะ
บอลงมุมฟ้าก่อน
ใช่ป่ะมือจกกดน้ำเด้อ หมูหมูพันจกกดเด้อ
เฮ้ยคืออยู่เว้ย
ยัง
คืออยู่ ปลาปลาปลาเหลือง
เดี๋ยว
แน่นอนลูกประคอง
เดี๋ยวทุกคน
อ๋อมันสิเมื่อย
จะมีหมู่หนึ่งนะ
นี่ทุกคน เข้าไปก้อย
ตายตายแบบอันนั้น
เอาลงสอนให้เลย
มันย่างอ่ะติน่ะ
มัน
เดิน
เนี่ย
ได้เลย
จะได้พอมันก็ลงจม
โอ้ยลืมเอากระเป๋า
สะเพียงนี่มันลงไหนอยู่สะเพียงนี่
มีหมู่หนึ่ง แบบแม่นเลยจ้ะ
ปะคอเหรอ
นะ
เอาออกกว้างๆเลยดิ
มาแม่
ไปเว้ย
โอ้
ไปหาพอมั้งฮะ
โอ้หำกู
นี่ทุกคนนี่ เอาเบิ้งปลาคอเพิ่นวะเห็นหมูหนึ่ง
เบ้
มันสิยางวะพี่บ่ โอ้ยเป็นยังตอนนึงเหลืองลอยมาเบะลอยมา โอ้ มันลอยไหนอยู่นี่
ย่างเฮ้ยมันย่างเอา
มึงอย่าจับมันตี มึงอย่าจับมันตี
มันย่าง มันย่าง
อย่าจับมันปล่อยมันมันจะมานี่
มันย่าง ตื่น
อืมนี่นะ มันงาน
มาเบะ มาพี่
มันย่างเงาเพิ่นเพิ่นลอยแล้วนี่แล้วเพิ่นย่าง
น้ำมันตื่นนะทุกคนตอนนี้
จุ่มลง
โอ้ มึงไปหมองเลิกโอ้ถึงใจเลย
อืม
เดี๋ยวอยู่
ไป
ปลาซิวเนี่ยไปสอนเขียดบ่
ยางเมื่อบ่ ขึ้นไปหันกระตักน้องหาสองบาทพอดีพอก้อย
เรือใช่ไหม
ไปที่ไหน
ไปดิ
น้องตัวไหนน้องห้างมุมหอยปีกาย
งมหอยตัวเดียว
ก็ขี่รถตำล้อมา
โอ้งมขี่รถจำหล่อไปไป
ไปกุ้งลาย
เอาจากบาทจะได้ไปทุกคนไปน้องไหม
ไปยิงเงาเลย
น้องสีล้านเปอร์เซ็นต์มีปิง
มีแท้นี่
นั่นบอกว่าสอนได้ปิงเนี่ย
น้ำนิ่งนี่
เฮ้ยน้ำเพื่อนในมวนนี่แหละ
นิ่งแฮะ นี่มันน้องเขียดมาทุกคนเนาะ
นั่น
บึ้งเขียด
กลัวได้ปิงฉะนั้นบอก
เอาเบิ้งมาทำหน่อยว่าเขียดไร
กลัวปิงกลัว
ปิ้งเหรอ
จริงมีประตู
นั่นบอก
ปิ้งหรือเขียดปิ้งหรือเขียด
ปิงนี่มีแท้ โอ้โหย
โอ้เขียดของมันมาเนี่ย
ยังก็ขอบื้นขึ้นมาแล้วบ่
บืนแน่นอน
บึ้งแล้วปะพอ
เอาอยู่
เขียดหน่อยเขียดหน่อย
โอ้อยู่เฮือนลาย
โอ้เขียดทรายเป็นคอขวดดิ
เออเขียดสาย
อีหวงอีหวง
อยู่เฮือนก็มีลายเติบ
เขียดวะ
มึงเขียดหยังอ่ะเงี้ยเอา
ยังเอาอยู่นี่
นี่ทุกคนเนาะเขียดหน่อยเขียดหน่อยเขียดสาย
เก็บไปใส่ตัวเพื่อนไหมใส่ไปอู
อยู่เฮือนอันนั้นแล้ว
อูเด้
เห็นเลย
ลวกเลย
ดอกไปเลย
บ่มี let's go home now
ครับบ่
ครับไปมันจะคำ
ทำเลย
หลังไง
ฮะมาจะโดนระเบิดมึง
<laughs> มาแต่สีมึงตรงหัว ได้พออยู่พอกินทุกคน
ก็ได้ สองน้อง ป้าก็ได้หอยได้ได้หาหกสิบตัวเนาะ
โอ้ยกลัวแล้วนี่ ไม่บอกทุกคน
ทอดเบิ่งบ่มื้อแรกนี่ทอดตำบักถั่วคักสุดเด้นี่
ขาวๆเลย อ่ะ ถอดได้ไร
นี่ จนเครื่องแย่งเป็น
นี่จะไปใส่ครีมใส่ครีมไม่ในกระทอด
สิบสองบาทโซโดว่าผมก็ได้จอกหนึ่ง แล้วแรงไป เบิ่งที่ทุกคนคันถ้าไปตลาดนี่ซื้อป้านี่ก็มีประมาณห้าสิบ
อ่า
กุ้งก็เก้าพันเป็นเจ็ดสิบเบิ่งที่เข้ามานี่ใส่น้ำมันมา
แสนสองห้าแสนบ่
สองแสนมาเดือน สองแสนไปกลับต่ำๆค่าด้าน
มึงขายเท่าไหร่ก่อน
ที่พันจำไหน
สิบพัน มันก็แม่นเนาะทุกคนเนาะถามว่าซื้อได้บ่ซื้อได้ แต่มันบ่บ่แล้วมันบ่อ่า บ่ม่วน บ่คือเราหากินเองมันแซ่บ
บอกนี่จัก
มีแท้บวกตัวนี้บวกควาย หากินเองมันแซ่บเนาะทุกคนแบบหายากๆยากๆนะ มันจะแซ่บกว่าเราไปซื้อ ซื้อก็แซ่บคือกันต่างแต่ว่าแบบ เราวิถีชีวิตเรามันจั่งซี้นะเราเคยหาเคยหยังนะ ก็เลยว่าเออ หากินหาอยู่สบายพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็สิกลับแหละมันสิค่ำทุกคน
น้ำ เบะเบะ เบะกินน้ำเบะ
ปอนไหม
เบะเปลี่ยนเลยนะ บนบุกเลย เย็นเลยดิ ก็ไปกินข้าวแรกนี่ก็ถึงเมื่อเลยเป็นยังไง
เออก็ดีกัน กินข้าวแลงนี่ถอดนี่เด้ แล้วก็ไปซื้อบักทั่วโอ้มาโทษใส่เขาอ่ะ
โทษจะโทรศัพท์อยู่
นี่โทรศัพท์กูนี่โทษใส่เขา ให้เขาออกไปซื้อบักทั่วบักพริกยังมาไว้
ทอดปลาตำบักถั่ว
ขึ้นเมื่อไหร่ได้บักเปีย
เดี๋ยวแรกถึงเมื่อเมื่อไรปล่อยกุ้งไป
ทุกคนว่าสิไปเฮือนบ่ฮัมหน่อยก็เลยมาแวะน้องนี่ กุ้งบ่พอ
โอ้ปลา ฮะ
ฮะ
มีแต่หน่อยซิว
มีตัวไหนสิ
บอกนี่ไง
โอ
ว่าตักบัดหนึ่ง้ได้
ย
ปลาซิว
มีแต่ปลาซิว
ซิวปล่อยกันพอดีปูเอา
โอ้สิมุกใส่ใบตองเนาะนี่
นี่ นี่กุ้งอยู่
นี่ของแถม
นี่กุ้งโอ้
โอ
โอ้ได้นี่เด็ก
้
เขาก็อายุถึงดูเสีย
เอาเลยปลาซิวก็เอาเลยปล่อยสิกันเด้
มีแต่หน่วยซิว
มันจะขมอยู่เลย
ผมมีม่วงน้ำอีก
น้อยอยากโบก
<laughs> มันดีมากจัดโบกอย่างนี้
ไปสอนอยู่เข้มของเลยได้ค่ะเคยไปสอนเขาบางไงเคยไปบ่
เออ ไป
สอนอยู่พุ่มคิมของฮะแต่ว่ากุ้งของมันตัวใหญ่
มันไปมันก็ส่วนเขาอยู่
ไปเดี๋ยวเขา
มันจะแบบมือเขาพอมันว่าเออ
มันมีแนวสอนนี่แนวสอนมีเลย
บอ เออเขาเอาแนวสอนไปหามโหลด
ลงไปอยู่นะแต่ว่าสอนกลางคืนอยู่นะฮะกุ้งมันเขาทาง
ใช้แล้วแนวใส่
สามหาหกโมงอยู่แล้ว โอ้
ก่อยกินข้าวนะเด้ไปแต่งแนวก่อยไป
บุย เครื่องโจกกันยังบ่ได้
เอาแต่เนาะพวกพักพึกไป นี่
บ่คือนะ
เป็น
ได้มาแล้วฮะ
มา
ก่อยกุ้งคลายขาด
เดี๋ยวมื้อหน้าไปสอนอยู่น้ำมันไงซะ
มันไปเรื่อย
อันนี้เป็นปลาพวกเราหามาทุกคนแต่ก็มาทอดแล้วก็ก้อยกุ้งโอ้กุ้งบ่เต็งไหม
กุ้งซุกอะ
กุ้งเต็งนะ
ลวก มีแต่คนเลยสิ
<laughs> ทีมงานเสียน
มันบอกใครค่ะ มาโดนโดนเทือนเนี่ยมาจูดไอ้ข้างหน่อย มันน่ากินข้าว
ไม่สั่งไปหนักเลย
ถอดเอาทุกคนทำเครื่อง
เฮ้ยผู้สาวอะไรไม่ได้จะมันอายนะ วันนี้ผู้สาวอะไรจะมันอาย
โอ้ว่าสิละอาย
เคยเห็นน้องในอ้ายมา
อะไรนะอายนะ
อืม
ว่าก็ป้า
อาม่าป้า
ป้า อันนี้อันนี้อ่ะ
ไม่เขียน
นี่ด่างเขียดอะ ไข่มันนะ
บ๊ายบายทุกคนขออนุญาตกินข้าวก่อนมานี่
ป้าป้า
รู้สึกสิเป็นหวัดเลย
ป้า เอาเกียรตินี่
พบกันคลิปหน้า
เกียรติอ่ะใคร